สวัสดีค่ะทุกท่าน ส้มซ่ามาแล้วนะคะ ได้เห็นหน้าลูกวันนี้ ลูกน่าสงสารมากๆเลย สงสารส้มซ่ามากๆเลย เขาคงคิดถึงแม่คิดถึงบ้านมากๆเลย พรุ่งนี้แม่เคียงจะไปเยี่ยมส้มซ่านะคะ วันนี้ตอนเที่ยงคุณหมอได้เจาะน้ำออกจากช่องอกส้มซ่านะคะ คุณหมอบอกว่าหนองมีน้อยมากเลยนะคะ ส้มซ่าดูแล้วเขาก็หายใจแรงอยู่นะคะ ก็คงจะเกี่ยวกับโรคหอบที่เขาเป็นนั่นแหละนะคะ แม่เห็นหน้าส้มซ่าแล้วเป็นห่วงลูกมากๆเลย ลูกน่าจะคิดถึงแม่คิดถึงบ้านมากๆเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่ไปหานะลูกไปหาส้มซ่านะครับ แม่จะไปเยี่ยมส้มซ่านะลูก แม่แกก็ยุ่งหลายอย่างนะคะไหนจะคอยดูแลน้องหมาที่ป่วยนะคะ ต้องเอาเขาไปหาหมอไปโรงพยาบาลนะคะ แล้วก็คุณตาก็ป่วยอีกนะคะ ก็ไปเยี่ยมคุณตาที่โรงพยาบาลอีก ต้องสู้ต่อไปนะคะ ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่รักและเป็นห่วงน้องๆนะคะ ขอบคุณค่ะ